โอเค Hi good นี่นะคะ เป็นที่ที่จะ อ๋อ แล้วก็เขามีร้านค้าตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นร้านขายของนะคะ อืม โอเค I got it แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม โอเค ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะคะ เป็นร้าน อือฮึ อ่าอืม มีร้านดอกไม้ด้วยนะคะ เป็นร้านดอกไม้ ขายอยู่นะคะ เป็นดอกไม้ประจำที่มีความนิยม ใน เมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้านะคะ ร้านดอกไม้ ร้านขายของ มีร้านขายต่างๆนะคะ แล้วก็เป็น อ่า ร้านนี้ร้านใหญ่มากเลยค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้จะ น่ารักอยู่นะคะ เป็นคล้ายๆเหมือน อ่า สวนจตุจักรบ้านเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแหล่งที่ให้นั่งทานรับประทานอาหารนะคะ มีข้างบน มีข้างล่างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มีอ่าอยู่ใกล้สถานที่ใกล้กับทางรถไฟนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะที่เรา เห็นนะคะ เป็นด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นของที่จอดรถข้างหลังของเป็นคนที่ขายที่นี่นะคะ แล้วก็มีข้างบน ตอนนี้เราอยู่ด้านโซนข้างบนนะคะเพื่อนๆ ร้านดอกไม้ก็สวยค่ะ เราจะมีลูกค้าอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ข้างบนด้วย เดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วข้างบนก่อน แล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็กนะคะเพื่อน มี ลิฟต์นะคะ Elevator ให้เราลงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีร้านขายเบียร์ ร้านขายอาหาร หลายอย่างนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ โซนนู้นก็จะเป็นร้านอ่า อาหาร นี่เขาก็จะหาทำโชว์นะคะ เป็นพวกฮอทดอก มีเบียร์ นะคะ ร้านนี้ก็น่ารักกิ๊บเก๋นะคะ คุณก็สั่งอาหารได้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นร้านซูชินะคะ ร้านดอกไม้ Excuse me อันนี้ก็จะเป็นร้านบาร์เบียนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปข้างล่างนะคะ ไปดูข้างล่างที่เป็นร้านชั้นสองนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านโบบาเป็นอาหารไทยนะคะ เป็นร้าน noodle เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ น่ารักค่ะ มีพระจีนด้วยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เขาเป็นร้านเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็เราก็จะลงไปข้างล่างนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นร้านน้ำ เป็นไวน์ เป็นค็อกเทล ด้านล่างชั้นสอง เราอยู่ข้างบนชั้นสองนะ เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อันนั้นจะเป็นร้านไอศครีมนะคะ ร้านไอศครีม ร้านต้นไม้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านล่างนะคะ มีร้านคุกกี้นั้นนะคะ มีร้านคุกกี้นะคะ อยู่ตรงนี้ร้านเครฟ เครปคุกกี้นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้เป็นกาแฟจ้ะ ตรงจุดนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงทางเข้าของอที่มีถนนลงมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณไม่มีเงินนะคะ ไม่ได้พกเงินสดมา มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้ด้วยนะคะ นี่คือตู้ เอ ที เอ็ม ที่อเมริกานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนว่างนะคะ ก็จะมีโซฟา มีแค่นี้นะคะ ในลักษณะตรงนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า ร้านนะคะ นี่นะคะ No one said it would be easy. Your journey is just beginning. Don't give up. See นะคะ อันนั้นก็เป็นคำคมมาตรงนี้ The end of the rainbow is just around the corner. โอเคค่ะ กิ๊บเก๋มาก ก็สรุปก็คือนี่เป็นลักษณะของพลาซ่านะคะที่มีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะ เป็นพลาซ่าแห่งใหม่ แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ ชอบยังไงก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งรวมที่ใหม่ที่ทุกคนจะมาช้อปปิ้งนะคะ ไปแล้วจ้า